สวัสดีครับ ผมนาย Settasak Rakchat นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาโยธา คลิปนี้จัดทำขึ้นในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร โดยคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตร คือการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแนวตั้ง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไฮโดรโปนิก ไฮโดรโปนิก คือการปลูกผักในน้ำที่ผสมสารละลายอาหารปลูกเลี้ยง หรือที่เรียกกันตามท้องตลาดว่า ปุ๋ยน้ำ โดยผักที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกส่วนมากจะเป็นผักกินใบ และเป็นพืชระยะสั้นที่เก็บเกี่ยวในระยะเวลาอันรวดเร็ว ที่นิยมปลูกแบบไฮโดรโปนิกได้แก่ เรดโอ๊ค กรีนโอ๊ค ร็อกเก็ต ฟินเลย์ กรีนคอส บัตเตอร์เฮด ผักกาดหอม ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวคือ 40 ถึง 60 วัน ส่วนใหญ่นั้นจะใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารในเมนูสลัดผักที่มักจะรับประทานกันสดๆ ส่วนระบบปลูกพืชไฮโดรโปนิกแนวตั้ง คือหนึ่งในรูปแบบการปลูกผักแนวตั้งด้วยระบบไฮโดรโปนิก โดยมีปั๊มน้ำทำหน้าที่ส่งน้ำที่มีสารอาหารไปยังรากพืช ซึ่งช่วยให้สามารถปลูกผักในพื้นที่จำกัดได้อย่างดี อุปกรณ์ปลูกผักไฮโดรโปนิกและระบบการทำงานของการปลูกผักแนวตั้ง เซ็ตปลูกผักไฮโดรโปนิกแนวตั้ง ประกอบด้วยชิ้นส่วนหลัก 4 ชิ้น คือ 1. ถังบรรจุน้ำ จะอยู่ด้านล่างสุดของเซ็ตปลูก ใช้บรรจุน้ำที่ผสมธาตุอาหาร ขนาดความจุถังน้ำจะขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นปลูกด้านบน ขั้นต่ำแนะนำที่ความจุ 10 ลิตร ถ้าใช้ถังน้ำที่มีขนาดเล็กก็อาจจะต้องเติมน้ำบ่อย แต่ถ้าใช้ถังที่มีขนาดใหญ่เกินไปก็จะเปลืองปุ๋ยที่ใช้ผสม ในถังน้ำจะมีปั๊มน้ำวางแช่อยู่ ทำหน้าที่ส่งน้ำในถังขึ้นไปยังชั้นจ่ายน้ำที่อยู่ด้านบน 2. ฐานปลูกและเสาแกนกลาง ทำหน้าที่รับน้ำหนักชั้นจ่ายน้ำและชั้นปลูกที่อยู่ด้านบน 3. ชั้นจ่ายน้ำ อยู่ด้านบนสุดของเซ็ตปลูก ทำหน้าที่จ่ายน้ำให้ชั้นปลูกที่อยู่ด้านล่าง 4. ชั้นปลูก จะมีช่องสำหรับใส่ต้นผักที่ปลูก แต่ละชั้นถูกออกแบบให้สามารถเก็บน้ำไว้ใช้เลี้ยงปลูกผักได้ ในส่วนระบบการทำงาน ปั๊มน้ำจะส่งน้ำในถังด้านล่าง ขึ้นไปยังชั้นจ่ายน้ำที่อยู่ด้านบนสุด น้ำจะไหลลงไปชั้นปลูกที่อยู่ในชั้นถัดไป เมื่อถึงระดับน้ำที่กำหนดไว้ น้ำส่วนเกินก็จะไหลล้นลงไปชั้นถัดไป น้ำที่ล้นจากชั้นปลูกด้านล่างสุดก็จะไหลกลับลงไปยังถัง หมุนเวียนเป็นระบบ ซึ่งข้อดีของระบบน้ำล้นนี้คือ จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เติมอากาศให้กับผักที่ปลูก วิธีการปลูกผักแนวตั้งและการดูแล การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ก็เหมือนการปลูกผักทั่วไป เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ด เราจะเพาะเมล็ดในฟองน้ำที่ใช้ปลูกโดยตรง โดยการหยอดเมล็ดลงไปในฟองน้ำ หรือจะเพาะในทิชชู่ที่วางไว้ในกล่อง แล้วค่อยเลือกต้นที่งอก ย้ายไปปลูกในฟองน้ำต่ออีกทีก็ได้เช่นกัน โดยเฉลี่ยจะใช้เวลาประมาณ 14 วัน จึงจะย้ายไปปลูกในเซตปลูกต่อไป วัสดุปลูกอาจจะเปลี่ยนจากฟองน้ำเป็นเพอร์ไลท์หรือเวอร์มิคูไลท์ก็ได้ แต่ต้องปลูกในถ้วยปลูกโดยเฉพาะ สำหรับกรณีปลูกในฟองน้ำ เราจะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตผักแล้ว ปุ๋ยสำหรับปลูกผักแนวตั้ง จริงๆแล้วปริมาณธาตุอาหารในน้ำผสมปุ๋ย AB ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยทางใบอื่นๆเพิ่ม แต่ก็สามารถให้ได้ถ้าต้องการ และนอกจากปุ๋ย AB ที่นิยมใช้สำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์แล้ว ในปัจจุบันยังมีปุ๋ยออร์แกนิกน้ำที่นำมาใช้แทนกันได้ สำหรับปัญหาโรคที่เคยเจอส่วนใหญ่จะเป็นโรคจากเชื้อรา เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม หรือการเกิดความชื้นที่มากเกินไป คำแนะนำพื้นฐานในการปลูกผักแนวตั้ง บริเวณที่ตั้งเซตปลูกต้องได้รับแสงแดดต่อเนื่องอย่างน้อย 4 ชั่วโมงต่อวัน และไม่โดนน้ำฝนโดยตรง เพราะจะทำให้ใบช้ำ และเกิดโรคเชื้อราได้ 2. สามารถใช้น้ำประปา หรือน้ำ RO ได้ น้ำที่ใช้ควรมีค่า pH 6-7 3. หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำในชั้นที่ปลูกแต่ละชั้น อย่าให้ต่ำกว่าจุดระดับน้ำล้น 4. กรณีใช้ปั๊มน้ำต้องคอยตรวจเช็คให้ปั๊มน้ำแช่อยู่ใต้น้ำเสมอ 5. ความถี่ที่ใช้ในการเติมปุ๋ยขึ้นอยู่กับขนาดถังน้ำที่ใช้ ถ้าน้ำในถังยุบก็เติมน้ำและผสมปุ๋ยลงไป 6. เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแทนการให้น้ำผสมปุ๋ย 2-3 วันก่อนการเก็บผัก ซึ่งจะช่วยลดค่าไนเตรตที่ตกค้างอยู่ในผักได้มาก 7. หลังเก็บผักหมดแล้วต้องล้างทำความสะอาดเซตปลูกผักทุกครั้ง 8. ถ้าเป็นไปได้ควรควบคุมอุณหภูมิบริเวณที่ปลูกผักให้เหมาะสม อย่าให้ร้อนเกินไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ